การคำนวณปริมาณ เบสใน DNA
บ่นพึมพำอะไรของแกเนี่ย
แกก็ดูดิเนี่ย ฉันงงมากเลย อะไรคือการคำนวณ เบสใน DNA
ไหนมันจะไปยากอะไร
ถ้าแกเข้าใจก็อธิบายมาให้ฉันฟังหน่อย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนพวกแกนั่นแหละ
โธ่
พวกฉันก็นึกว่าแกรู้
นี่แกมาว่าฉันอะแกรู้หรือไง
ระดับชั้น
รู้แน่นอน
ไม่รู้ แต่มีนี่
สวัสดีค่ะน้องคะวันนี้เราก็มีทริคดีๆนะคะไบโอโค้ดดีมาฝากเหมือนเดิมนะคะวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของลำดับเบสบน DNA ค่ะถ้าน้องจำได้นะคะ DNA เนี่ยเป็นสารชีวโมเลกุลที่เก็บรหัสของสิ่งมีชีวิตเอาไว้ซึ่งคนที่ทำที่เป็นเหมือนหมึกในการเก็บเขียนรหัสเราเรียกตัวนี้ว่า nitrogenous base มันคืออะไรคะลูกมันคือเบสสารอินทรีย์ที่มีสมบัติเป็นเบสและมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบไนโตรเจนเบสที่เราเรียนกันในระดับชั้นม.ปลายเนี่ยค่ะเรามีทั้งหมด 5 ตัว ถ้าเรียงเลยนะคะ ก็คือตัวแรกค่ะ คือตัวอะดีนินค่ะ ตัวที่ 2 ค่ะ คือตัวไทมินค่ะ ตัวที่ 3 ค่ะ คือตัวไซโตซินค่ะ และตัวที่ 4 ค่ะ คือกวานินค่ะ และตัวที่ 5 คือยูราซิลค่ะ มีทั้งหมด 5 ตัว ทุกตัวจะมีลักษณะเหมือนกันหมด ก็คือมีอะไรคะ ไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ ทีนี้ในบรรดา 5 ตัวนี้ค่ะ DNA เนี่ยจะเลือกใช้แค่ 4 ตัวจาก 5 ก็คือเอาตัวไหนเอาไปคะ เอาเจ้ายูราซิลออก เหลือแค่อะดีนิน ไทมิน ไซโตซิน แล้วก็กวานินนะคะ เหลือแค่ 4 ตัวนะคะ ทีนี้แน่นอน 4 ตัวก็จะแทนเป็นตัวอักษรหมด 4 alphabet ก็คืออะดีนินก็คือตัว A ถูกไหมคะ ไทมินก็คือตัว T นะคะ ไซโตซินก็คือตัว C แล้วก็กวานินก็คือตัว G ทีนี้สิ่งที่ข้อสอบออกนะคะ ข้อสอบจะออกความสัมพันธ์ของเจ้าเบส 4 ตัวนี้แหละ อย่างอีลุงตุงนางไปหมดเลย ต้องใช้คำว่าอีรุงตุงนางเลยทีเดียว เพราะว่ามันมีสมบัติที่เกี่ยวข้องกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็ต้องมี trick การจำซึ่งหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์นะคะที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างจริงจังคือมิสเตอร์เออร์วินชากาฟเราก็เลยขออนุญาตสร้างเป็น bio quote ช่วยจำนะคะสำหรับเรื่องนี้ว่าเป็น Twitter ของคุณชากาฟว่า @ชากาฟ นะคะ @ชากาฟก็คือประโยคนี้นะคะ quote นี้คือ ATCG โดย AT ก็คือ at โอเคไหมแล้วก็ CG คือชากาฟถ้าน้องจำ @ชากาฟได้ น้องก็จะรู้ว่า DNA ใช้เบสแค่เท่าไหร่คะ 4 ตัวจาก 5 ก็คือ A T C G @ชากาฟบอกอะไรอีกนอกจากบอกว่าใช้ 4 ตัวยังไม่พอนะคะ @ชากาฟยังบอกว่าเบสอะดีนินกับเบสไทมินคือ A กับ T จะจับคู่กัน นะคะ แล้วก็อะไรคะไซโตซีนกับกัวนินก็เป็นไงคะจับคู่กัน เพราะฉะนั้นถ้าน้องจำ @ชากาฟได้ น้องก็จะรู้ว่า at คือ A จับคู่กับ T แล้วก็ชากราฟคือ C จับคู่กับ G เลิศไหมยังไม่พอนะคะ ยังไม่พอนะคะ สังเกตการจับของ ATCG ค่ะนะคะ A กับ T เนี่ยจะจับกันด้วยกี่พันธะไฮโดรเจนคะ2พันธะไฮโดรเจน ขณะที่ CG จับด้วยอะไรคะ3พันธะไฮโดรเจนนะคะ จำง่ายๆค่ะ at เป็นไงคะลูกสั้นๆคำสั้นๆ เขียนน้อยๆ ก็ใช้พันธะเชื่อมไง น้อยๆ คือ 2 พันธะ ส่วนตัวยาวๆใช่ไหมชากราฟเขียนซะยาวเลย C H A R G A F F ถูกไหมลูก ชากราฟก็คือยาวก็คือกี่พันธะ3พันธะ เพราะฉะนั้นข้อสอบออกได้นะคะ สังเกตดีนะ C กับ G จับด้วย 3 พันธะไฮโดรเจน ขณะที่ A กับ T จับด้วยแค่2พันธะไฮโดรเจนท่านใครจับแน่นกว่ากัน แน่นอนค่ะ ต้องเป็น C กับ G จับแน่นกว่านะข้อสอบเคยถามว่า DNA แบบไหนทนความร้อนมากกว่ากันนะคะ น้องต้องเลือกแบบที่มี CG เยอะๆ ถูกไหมเพราะมันมีพันธะไฮโดรเจนไหมคะ เยอะกว่า AT ข้อสอบออกนะ ได้เลยนะคะ 3 ประเด็นแล้วนะ AT CG จับกันยังไง กี่พันธะไฮโดรเจน 3 ประเด็นแล้วนะ ใช้ 4 ตัว A T C G จาก 5 จับด้วย A จับ T C จับ G ถูกไหมลูก แล้วก็อะไรนะ 2 พันธะไฮโดรเจนกับ 3 พันธะไฮโดรเจนนะคะ ประเด็นที่ 4 ค่ะ at ชากราฟเนี่ยเบส 4 ตัวเนี้ย ATCG เนี่ยมีโครงสร้างเป็นวงแบบ 1 วงกับแบบกี่วง 2 วงนะคะ ถ้าน้องเห็นว่า at ชากราฟมันจะซ้อนวงกลมได้ 2 วง ก็คือวงในคือ T กับ C และวงนอกก็คือ A กับ G ซึ่งสะท้อนโครงสร้างของเบสเลยก็คือไทมินกับไซโตซินเนี่ยมีโครงสร้างเป็น 1 วง ขณะที่อะดีนินกับกัวนินจะมีโครงสร้างกี่วงคะลูก 2 วง เบสที่มี 1 วงนะคะเราเรียกว่าไพริมิดีน มักจะเป็นนำหน้าเป็นสระไอเหมือนกันหมด ก็เช่นไทมิน ไซโตซิน ไพริมิดีน โอเคไหมน้องจำง่ายๆเลยค่ะ 1 วงคือสระไอไม้มาลัยเลข1ไม้มาลัยเหมือนเลข1ไงลูก ไทมิน ไซโตซินไพริมิดิน ส่วน 2 วงเราจะเรียกเบสนี้ว่าเบสพิวรีนนะคะก็คืออะดีนินกับกัวนิน ก็คือพิวรีน น้องจำไพริมิดินพอละ ที่เหลือก็เป็นพิวรีน โอเคไหมงั้นประเด็นที่ 4 ก็คือ TC คือไพริมิดิน ส่วน AG คือ พิวรีน โอเคไหมนะคะและประเด็นสุดท้ายค่ะ trick อันหนึ่งที่น้องต้องรู้ก็คือ A กับ T มันจับคู่กัน C กับ G มันจับคู่กัน เพราะฉะนั้นปริมาณค่ะ ปริมาณ A กับปริมาณ T มันต้องมีเท่ากัน และ C กับ G มันก็ต้องมีปริมาณเท่ากัน และ 4 คนรวมกันต้องเป็น 100%นั้นข้อสอบก็จะออกเป็นสมการคณิตศาสตร์ที่น้องเป็นไงคะรักและชื่นชมถูกไหมคะก็จะออกมาเลยค่ะว่า A บวก T หาร C บวก G เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 1 หรือเปล่า หรือไม่เท่ากับเท่าไหร่ หรืออะไรเท่ากัน น้องก็จะง่ายว่า A กับ T ตัวแปรเดียวกัน C กับ G ตัวแปรเดียวกัน และ 4 ตัวนี้รวมกันต้องเท่ากับ 1 บางครั้งให้ A มาถาม G น้องก็ต้องตอบได้ เพราะน้องรู้ว่า A T เท่ากันที่เหลือก็เป็น CG อย่างละครึ่งๆงานสรุปวันนี้ก็คือกลับบ้านวันนี้ต้องจำ Twitter ของใครคะคุณเออร์วินชากาฟจำว่า @ชากาฟโอเคไหมคะ
ก็แค่เนี้ยนะ
พวกแกช่วยอธิบายภาษาอังกฤษให้ฉันได้ไหมอ่ะ
แกเลยโอม
ฉันเหรอ อย่าให้ฉันพูดเลย
ทำไมอ่ะ
พูดไม่เป็นสักคำ
อ่านต่อดีกว่า
โอ้ย เจ็บ โอ้ย โอ้ย เจ็บ อะไรของแกเนี่ย จับแขนแล้วก็ลองโอ้ยอยู่ได้
นั่นดิ เราก็ฉีดวัคซีนกันหมด มีแต่แกคนเดียวร้องโอ้อยู่ได้
นี่แกดูผู้หญิงแบบผู้ฉันสองคนดิ เนี่ยชิลมากเลยนะ ยกแขนได้สบายเลยดู
ใช่ ฉันก็แก่งแขนได้
แกว่งแขน
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ แกว่งแขน
ฉันนี่เบื่อแกจริงๆเลย พูดอะไรไม่เคยเข้าใจเลย
ทำไมแกไม่เอาออกอ่ะ
อืม กลัวแน่เลยแบบนี้
กลัวอะไร ก็อีกแค่เอาพลาสเตอร์ออกอะไม่เห็นต้องกลัวเลย
ไหนแกก็ลองเอาออกดิ เอาดิ ออกดิ ให้ฉันดึงออกให้ไหม
ไม่ต้อง ฉันทำเองได้อะ โอ้ย
โอ้ย นี่ขนาดบอกว่าไม่กลัวนะเนี่ย ถ้ากลัวจะขนาดไหน
เจ็บ เจ็บ ทำไมมันต้องฉีดด้วยเนี่ย แกอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมเราต้องฉีดวัคซีน ฉันอยากรู้ งั้นดูนี่
สวัสดีค่ะน้องคะก็กลับมาเจอพี่เวียนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีคำถามจากทางบ้านซึ่งเป็นประเด็นที่ร้อนแรงมากก็คืออะไรคะโควิด -19 นะคะหลายคนก็แบบโหเป็นเดือดเป็นร้อนถูกไหมคะนะประเทศไทยก็ต้องไงคะ shutdown ถูกไหมคะมีการ distancing นะคะห้ามไปไหนมีการปิดเมืองถูกไหมคะทุกคนก็ต้องรับมือกับมันนะคะอ่ะวันนี้เราจะพูดกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับเจ้าตัวโควิด -19 เนี่ยมีกระแสพูดเยอะมากว่าเราต้องการวัคซีนมีคนถามพี่มาเยอะมากว่าวัคซีนคืออะไรและทำไมถึงใช้ในการสู้กับโควิดได้ต้องอธิบายก่อนค่ะโดยปกติเนี่ยนะคะมนุษย์เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วในร่างกายนะคะเรียกตัวนี้ว่าเจ้า immunity เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาจากเม็ดเลือดขาวบางคนเรียกว่า antibody บางคนเรียกว่า immunity โอเคไหมนะคะหรือภูมิคุ้มกันนะคะโดยปกติเนี่ยเวลาเราเป็นโรคค่ะร่างกายก็จะค่อยสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยขึ้นมากำจัดโรคนั้นให้หายไปแต่ว่านะคะถ้าบางโรคที่มันรุนแรงอย่างเจ้าโควิด -19 ถ้ามัวแต่รอให้ร่างกายไปคะสร้างภูมิคุ้มกันบางครั้งมันไม่ทันที่ตายกันเยอะๆเนี่ยคือตายก่อนสร้างภูมิคุ้มกันสำเร็จเราก็เลยจะต้องหากระบวนการมาสร้างภูมิคุ้มกันล่วงหน้านะคะเราเรียกสิ่งนี้ว่า immunization หรือการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันล่วงหน้า immunization นะคะซึ่งกระบวนการ immunization เนี่ยมีให้เลือก 2 แบบนะคะคือ active immunization กับ passive immunization นะคะเอาตัวแรกก่อน active immunization นะคะแปลว่าการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันแบบก่อเองก่อเองคืออะไรนะคะก่อเองคือนะคะร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันเองโดยการใช้เชื้อโรคหรือสารพิษของเชื้อโรคที่อ่อนแรงใส่เข้าไปในร่างกายมนุษย์นะคะจากนั้นร่างกายจะค่อยๆสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเองถามว่าเป็นโรคไหมไม่เป็นเพราะเชื้อโรคมันอ่อนแรงแล้วแต่มันกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันซึ่งเจ้า active immunization เนี่ยหลักๆก็จะมี2อย่างในโลกนี้ก็คือวัคซีนกับท็อกซอยโดยวัคซีนเนี่ยจะเป็นตัวเชื้อโรคเลยนะคะเป็นเชื้อโรคที่อ่อนแรงหรือเป็นเชื้อโรคที่ตายแล้วนะใส่เข้าไปกระตุ้นสร้างภูมิคุ้มกันนะคะส่วนเจ้าท็อกซอยคือสารพิษที่ทำให้เสื่อมสภาพฉีดเข้าไปปุ๊บก็เป็นคะกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันเหมือนกันซึ่งวัคซีนกับท็อกซอยเนี่ยมีข้อดีคือเราสร้างเองลูกนะคะมันจะอยู่นานซึ่งมันเหมาะมากกับการที่เป็นไงคะ ใช้ในการรับมือกับเจ้าโควิด -19 เพื่อป้องกันการระบาดคอนเซปต์นะคะอยู่ทนอยู่นานแต่ต้องใช้เวลาในการสร้างมี2อย่างคือวัคซีนกับท็อกซอยเรียกรวมๆทั้งหมดนี้ว่าอะไรคะ active immunization แต่ยังไม่จบค่ะเรายังเหลืออะไรอีกอย่างนึงคะ passive ถูกไหมคะ passive immunization แปลเป็นไทยสวยๆว่าการสร้างภูมิคุ้มกันแบบรับมารับมาคืออะไรลูกไม่ได้สร้างเองรับสำเร็จรูปมาให้ใครก็ได้สร้างเป็นคนอื่นเป็นสัตว์เป็นคนอื่นสร้างมาแล้วก็มาใส่ร่างกายเราเราก็จะเป็นคะมีภูมิคุ้มกันเลยสะดวกรวดเร็วว่องไวนะคะประหยัดเวลาคือมีเลยไม่ต้องสร้างเองแต่อย่าลืมลูกข้อเสียคืออะไรคะอยู่ไม่นานของใดก็ตามที่น้องไม่ได้ทำเองน้องจะลืมง่ายเหมือนกันค่ะร่างกายรับมา มีเลยแต่อยู่ไม่นาน เราเรียกสารนี้ว่า passive immunization คนอื่นสร้างให้ อย่างช่วงโควิด -19 กำลังระบาดหนักๆในต่างประเทศเนี่ยค่ะหรือในทั้งประเทศไทยเองเนี่ยค่ะมีการสกัดพลาสมานะสกัดพลาสมาของคนที่หายจากโรคโควิด คือเป็นแล้วก็หายแล้วมีภูมิคุ้มกันแล้ว ก็จะบริจาคเลือดสกัดพลาสมานะคะออกมาเป็นน้ำใส ๆ เรียกว่าเซรุ่มหรือซีรั่มเป็นตัวภูมิคุ้มกันคือแอนติบอดีเนี่ยค่ะสกัดออกมาในรูปของน้ำเรียกว่าเซรุ่มหรือเซรั่มนะคะและตัวเนี้ยไปรักษาคนที่ยังป่วย เป็นโรคโควิด แล้วยังรักษาไม่หายอยู่ ซึ่งตัวนี้ถ้าไปให้คนที่ยังป่วยเป็นโควิดอยู่ และยังไม่หายนะคะจะช่วยลดผลกระทบจากตัวโรคได้ค่อนข้างเยอะ คือช่วยชีวิตคนเลยแหละนะคะพูดง่ายคือการใช้ภูมิคุ้มกันโดยตรง จากคนที่เป็นและหายแล้วเนี่ยมาให้คนที่ยังไม่มีภูมิคุ้มกันให้ก็คือหายได้เลย เราเรียกตัวนี้ว่าเซรุ่มหรือซีรั่มนะคะแน่นอนข้อดีคือเร็วรวดเร็วใช้ได้เลยนะคะแต่อย่าลืมว่าสกัดออกมาเขาไม่ได้สร้างเองใช่ไหมลูกอยู่ทนอยู่นานไหมไม่นาน หรือถ้าเป็นทั่วๆไปเนี่ยนะคะเราก็จะสกัดเซรุ่มหรือซีรั่มเนี่ยออกมาไว้สำหรับพิษงูกับพิษสุนัขบ้า แล้วก็พิษงูแมงมุมนะคะในประเทศไทยหลักก็มีแต่พิษสุนัขบ้ากับพิษงูเนาะแต่ถ้าเป็นออสเตรเลียหรือต่างประเทศก็จะมีพิษแมงมุมด้วย ซึ่ง 3 อย่างนี้เป็นพิษที่ร้ายแรง พิษงูเป็นไงคะหยุดหายใจถูกไหมพิษแมงมุมก็หยุดหายใจนะพิษสุนัขบ้านี่ไหมคะชักเกร็งกลัวน้ำเลย ซึ่งพวกนี้เป็นพิษร้ายแรงนะคะไม่สามารถรอให้ร่างกายไหมคะสร้างภูมิคุ้มกันเองได้ ถ้าน้องรับมันมาโอกาสตายสูงมากใช่ไหมงูเห่ากัดโชะ เป็นชาวนาถูกไหมคะโอ๊ยตายแล้วโดนงูเห่ากัดถูกไหมคะก็จะตายอย่างรวดเร็วนะคะ ก็ต้องทำอะไรคะเซรุ่มหรือซีรั่มสำหรับพิษงูพิษแมงมุมพิษสุนัขบ้าเอาไว้พอฉีดปุ๊บไหมคะรอดค่ะนะคะก็เป็นเซรุ่มหรือซีรั่มนะคะกับอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็น passive immunization เลย น้องได้ทุกคนตอนเราเด็กๆ ก็คือตัวน้ำนมแม่ น้ำนมแม่คือการกลั่นจากเลือดของแม่ถูกไหมเรารู้แล้วว่านมสร้างจากเลือดของแม่ ซึ่งในเลือดก็จะมีภูมิคุ้มกันเนี่ยออกมาพร้อมกับอะไรคะน้ำนมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กทารกที่กินนมแม่ก็ไหมคะจะแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันนะดีมากสุขภาพจะแข็งแรงเลย จึงมีการโปรโมทว่าทำไมต้องกินนมแม่ เพราะนมแม่มีภูมิคุ้มกันในรูปของ passive immunization ก็กินไปเรื่อยๆจนกว่าเด็กไหมคะจะเริ่มโตถูกไหมแล้วสร้างภูมิคุ้มกันเองได้นะคะเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆสำหรับ passive immunization ก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะคะ2รูปหลักๆ ก็คือเจ้าเซรุ่มซีรั่มกับอะไรคะนมแม่ ทีนี้อุตส่าห์มาแล้วไม่มีไบโอโค้ดช่วยจำคงไม่ใช่พีวิเวียนถูกไหมคะอ่ะเราก็จำง่ายๆค่ะไบโอโค้ดวันนี้นะคะก็คือ active กับ passive ค่ะ active น้องแยกคำเลยค่ะ act กับ tive act เป็นส่วนหนึ่งของคำว่า vac vaccine หรือ act แล้วก็ tive ก็คือ toxoid ค่ะ เพราะฉะนั้น active ก็คือ vaccine and toxoid เด็ดกว่านั้นคือ passive ค่ะ passive ค่ะ P ค่ะ คืออะไรคะ ปิ๊บปิ๊บ <laughs> นะคะเราเข้าใจกันเนาะปิ๊บปิ๊บนะคะ P คือปิ๊บปิ๊บก็คือนมแม่ ส่วน sieve ก็คืออะไรคะ เซรุ่มหรือซีรั่มนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าน้องจำ active passive ได้ น้องก็จะรู้ว่าวัคซีนท็อกซอยนมแม่กับเซรุ่มเท่านั้นเองค่ะ โอเคไหมคะ สวัสดีค่ะ
ทีนี้แกรู้ยังว่าทำไมเราถึงต้องฉีดวัคซีน
รู้ แต่ฉันไม่รู้ว่าทำไมมันต้องเจ็บขนาดนี้ด้วย
โอ้ยเลิกสงสัย
เจ็บมากเหรอ
เฮ้ยจิ้มทำไมเนี่ย เฮ้ยไม่เอา
อะไรวะ
สมุดการบ้านของพวกแกมาแล้ว อันนี้ของแกปัก
Thank you.
อันนี้ของโอม
ขอบใจ
ส่วนอันนี้ของแกชิซิกะ อันนี้ของฉัน แล้วก็อันนี้ของแฟง
ฮะ กลุ่มเราเป็นคนชื่อแฟงได้เหรอ
เออแฟงไหน
ฉันเองอะ
เดี๋ยว แกชื่อแฟรงค์ไม่ใช่เหรอ
ก็ตอนฉันอยู่สุพรรณน่ะฉันชื่อแฟง พอฉันย้ายเข้ามาในกรุงเทพอะ ฉันเลยเปลี่ยนชื่อเป็นแฟงไง
โอ้ย งั้น อย่างนี้ฉันก็ต้องชื่อแบบ Park อย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ย
ยังไงยังไง
Park อย่างเงี้ย Park เหมือนเสกติดคอ
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย ทำไมวิชาชีววิทยาฉันได้น้อยจังอะ โอ้
แกพูดเหมือนแกเคยเข้าใจอ่ะ
เอาแบบนี้เอาแบบนี้ ฉันมีตัวช่วย
สวัสดีค่ะน้องคะก็วันนี้นะคะพี่เอ็นก็มีไบโอโค้ดดีมาฝากน้องเหมือนเดิมนะคะคำถามจากทางบ้านนะคะ น้องถามแบบเป็นเรื่องฮอตฮิตมากเลยก็คือพี่คะหนูทำข้อสอบ translation ไม่ได้ค่ะ หนูขอวิธีการจำ start กับ stop codon หน่อยน้องหลายคนฟังแล้วเป็นไงคะมึนสิคะอะไรคือ translation คะอะไรคือ start stop codon อธิบายอย่างนี้ก่อนนะคะ translation เป็นกระบวนการหนึ่งในเซลล์มันเป็นกระบวนการที่ใช้สำหรับการสร้างโปรตีนขึ้นมาในเซลล์หรือสร้างโพลีเปปไทด์โดยการแปลรหัสออกมาจากสาย RNA เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการหลักที่เรียกว่า Central Dogma ทีเนี้ยเวลาข้อสอบออกค่ะ ข้อสอบจะให้รหัสบน RNA เป็นพืชเลยนะคะซึ่งรหัสจะประกอบด้วยตัวอักษร 4 ตัวก็คือ A G C และ U เป็นตัวแทนของรหัสเบสนะคะบนสาย RNA A G C U ซึ่งจะให้มันเป็นพืชเลย <laughs> นะคะหน้าที่ของเราคือจะต้องไงคะอ่านรหัสให้ออก และแปลว่ามันจะสร้างเป็นโปรตีนอะไรนะคะทีนี้วิธีการแปลรหัสเนี่ยค่ะนะคะมันจะอ่านทีละ 3 เบสแทนเท่ากับ 1 กรดอะมิโน ตัวอักษร 3 ตัวค่ะได้ 1 กรดอะมิโน เราเรียก 3 เบสตัวนี้ที่มันแพ็กติดกันนะคะว่า โคดอนแค่เวลาเห็นนะคะ เห็นเป็นพืชเนี่ยเราต้องแบ่งทีละ3 3 3 3 3 3 3 3 ทีนี้เวลาแบ่ง 3 3 3 เนี่ยมันมีหัวกับท้าย ไม่ใช่น้องจะดึงหัวก่อนท้ายก่อนไม่ได้ ต้องอ่านจากหัวไปท้าย ซึ่งการไล่จากหัวไปท้ายของการ translation เนี่ยจะไม่เหมือนกระบวนการอื่นนะคะกระบวนการอื่นจะเริ่มจากปลาย 3 ไป 5 แต่ตรงนี้นะคะ translation ย้ำนะคะ 5 ไป 3 และอ่านด้วยไรโบโซมจะไม่ง่ายนะคะไรโบโซมอ่านจาก 5 ไป 3 ชาวบ้านทุกคนในกระบวนการทั้งหมดกระบวนการอื่น 3 ไป 5 คนนี้แปลกคนเดียวคือ 5 ไป3เพราะฉะนั้นโคดอนต้องอ่านจาก 5 prime ไป 3 prime นะฮะแล้วก็อ่านทีละเท่าไหร่3 3 3 3 3 2แล้วนะ2 point นะ อันที่ 1 อ่านทีละ 3 เบส เรียกว่า 1 โคดอน อันที่ 2 เริ่มโคดอนจะเริ่มจาก 5 ไป 3 โอเคไหม2 point นะคะส่วน point ที่ 3 point ที่ 4 เป็น point ที่ออกข้อสอบหลักจริงจังละก็คือ point start กับ point stop คือเวลาน้องอ่านน้องไม่ได้เริ่มจากสุดปลายสาย น้องต้องหารหัสที่เป็นจุดเริ่มต้น รหัสที่จุดเริ่มต้นจะเป็นรหัสที่ชื่อว่า AUG ค่ะ จะเรียงจาก 5 ไป 3 ว่า A U และก็ G มี A มี U มี G เรียงติดกันนะคะนี่คือจุดเริ่มต้นจาก 5 ไป 3 AUG ตัวแรกเราเรียกเขาว่า start codon คือจุดเริ่มต้นของการอ่านโคดอน ไม่ได้อ่านจากปลายสาย 5 นะคะ จะต้องไล่มาเจอ AUG ตัวแรก AUG ตัวแรกนะ คือ start codon ตัวนี้จะแปลรหัสออกมาเป็นกรดอะมิโนที่ชื่อว่าเมทไทโอนิน เพราะฉะนั้นอะมิโนตัวแรกของสายโปรตีนในร่างกายเรา ส่วนใหญ่จะขึ้นด้วยอะไรฮะเมทไทโอนินนะคะสำหรับตัวเมทไทโอนินเนี่ยถ้าเราไม่ใช้ซุปโปรตีนอย่างไม่จำเป็นต้องใช้เมทไทโอนิน เราก็จะมีการปรับแต่งโปรตีนโดยการตัดหัวทิ้งนะคะก็ไม่มีก็หายไปก็ไม่เป็นไร แต่ว่ารู้แล้วว่า start codon จะได้กรดอะมิโนตัวแรกก็คือเมทไทโอนินนะเพราะฉะนั้น AUG ตัวแรกจากปลาย 5 เข้ามาจะได้เป็น start codon นะที่แน่นอนน้องA G C U ถูกปะ ต้องมาจำ A U G นะคะจำยากนะคะแล้วก็มีหลักการจำง่ายๆอย่างนี้ลูกนะคะถ้าน้องจากอาณาจักรโรมันนะคะอาณาจักรโรมันเนี่ยเป็นต้นแบบของอารยธรรมโลกตะวันตกถูกไหมลูกโรมันเนี่ยก่อตั้งมานานแล้วนะคะแต่ไม่มีระบบกษัตริย์โรมันเนี่ยเริ่มมีระบบกษัตริย์จริงๆเนี่ยหลังจากจูเลียสซีซ่านะคะก็คือหลานเขาคือออกตาเวียสนะคะออกตาเวียสขึ้นเป็นกษัตริย์ค่ะกษัตริย์คนแรกของโรมันจริงๆเนี่ยชื่อว่าออกัสตัสออกัสตัสเนี่ยตัวย่อคือ AUG เป็นที่มาของเดือนออกัสคือเดือนสิงหาคม น้องเคยรู้เปล่าว่าสิงหาคมเนี่ยเดิมเนี่ยสมัยก่อนมีแค่อะไรคะ30 วัน แต่เป็นเดือนที่เป็นนามของกษัตริย์ปฐมกษัตริย์โอเคไหมใหญ่มากก็เลยบอกว่าไม่ได้นะ ถ้ามี30วันน้อยหน้าคนอื่นเพราะคนอื่นไม่ได้ 31 ว่าแล้วก็เลยฮะไปดึงของ February มาอีก 1 วันทำให้สิงหาเป็นเดือนพิเศษที่จะมีทั้งหมดอะไร31 เป็นเดือนของกษัตริย์คนแรกของโรมัน ก็จำง่ายๆว่ากษัตริย์คนแรกคืออะไรออกัสตัสถูกไหมเดือนแรกก็เดือนออกัสถูกไหมตัวย่อคืออะไรคะ A AUG นะคะ AUG คือ start codon พอเจอ AUG เสร็จนะคะ น้องก็จะไล่ไปเรื่อยๆ ทีละ 3 3 3 3 3 3 น้องก็ไล่ไปนะคะ จนถึงสิ้นสุดถามว่าหยุดเมื่อไหร่ หยุดไม่ได้หยุดตอนปลาย 3 หยุดจะมีตัวหยุดเรียกว่า stop codon เจ้า stop codon เนี่ยไม่มีกรดอะมิโนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องต้องการสร้าง 100 อะมิโน น้องต้องใช้โคดอนทั้งหมด 101 โคดอน เพราะตัวสุดท้ายไม่มีอะมิโน ทีนี้นะคะสับตัว stop codon เนี่ยนะคะมีให้เลือกทั้งหมด 3 รหัส ถ้าน้องเจอรหัสใดรหัสหนึ่งนะคะไปอ่านว่าไหมคะ เราเลิกกัน เราจบกัน มีอะไรบ้างคะ มี UAA UGA และ UAG ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวิธีการจำค่ะจำงี้ ในเมื่อเราจะจบกันแล้ว เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ แล้วก็อ่ะชวนเพื่อนกลับบ้านประโยคสั้นๆสามประโยคให้น้องจำง่ายๆเวลากลับบ้านเลิกกันจบกันก็มี you are also เธอมาด้วยกันสิ จะกลับบ้านนะ มามามารวมกัน you are also นะคะ you go ahead ปะกลับบ้านกัน go ahead ออกจากบ้าน go ahead you go ahead นะคะแล้วก็ระหว่างทางก็อีกคิดมากกลืนหมากฝรั่งมาเข้าไปเลย you ate gum นะคะกลืนหมากฝรั่งเลยก็คือ you are also UAA you go ahead UGA และ you ate gum คือ UAG เห็นไหมถ้าน้องจำสามประโยคนี้ได้ น้องก็จะจำเลยคะ stop codon ได้ พอเจอ stop codon ปุ๊บก็จบไม่มีกรดอะมิโนก็คือเลิกสิ้นสุดกระบวนการ translation เห็นไหมอ่ะสรุปนะคะ keyword คือ translation ต้อง 5 ไป 3 start คือ AUG August กษัตริย์คนแรกนะคะ ส่วนจบก็คือ you are also you go ahead และ you ate gum UAA UGA UAG ค่ะ ขอจบ Bio Code ไปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ก็แค่เนี้ย
ฉันก็ใจแล้ว
อืม ดีมากแฟง
แฟรงค์
ว้าว
ว้าวแฟรงค์
Frank
แฟรงค์
จ้าแฟงแฟงแฟง
Thanks.
แฟง